เขาให้สัมผัสเราก็สัมผัสเลยปึ๊บเห็นปะรอบนี้ก็ โอ้ขึ้นมา สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับอ่ะเอ้ยคือถ้ามันตาเหลืองนี่มันจะโจมตีแรงนะครับอืมแรงมาก
Bass in your face.
ก่อนอื่นก็ขอกล่าวกราบสวัสดีน้องๆและท่านผู้ชมทุกๆท่านที่เข้ามาชมด้วยนะครับวันนี้พี่ก็จะพาน้องๆมา เลี้ยงเจ้าทีเร็กตัวน้อยนะครับให้เขาเจริญเติบโต แบบไวแบบเร่งรีบให้เห็นเลยนะครับโอเคครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราจะมาเลี้ยงกันเลยนะฮะเดี๋ยวพี่จะ เลี้ยงให้เขาแบบโตเร็วๆเลยนะครับสูตรการเลี้ยงก็ง่ายๆนะครับเพียงแค่เรา ฆ่าตัวตายนะฮะ <laughs> เออคือแบบฆ่าตัวตายนะฮะเพื่อทำการเร่งเวลานั่นเองก็เดี๋ยวเราจะมาเร่งเวลานะครับเพื่อให้เขาแบบเจริญเติบโตไวๆกันก็แล้วกันเนาะก็เดี๋ยวพี่จะให้เขามาอยู่ตรงนี้นะครับโอ้ยดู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 โอเคเดี๋ยวพี่เป่าให้เขาหยุดก่อนนะครับโอเค ตอนนี้เขาก็หยุดแล้วอุ้ยมันใกล้เกินเดี๋ยวพี่ปรับก่อน low weight มันใกล้เกินให้เปลี่ยนเป็น low ธรรมดานะครับเพื่อจะได้แบบ มาล่นเวลาให้เขานะโอเคฮะน้องๆเดี๋ยวพี่จะไปทำการนอนก่อนนะครับก็ตอนนี้นะครับเอ่อ สิบแปดนาทีเนาะ เดี๋ยวดูก่อนว่าพี่ ต้องใช้อ่า ลูกอมเออใช่เดี๋ยวพี่ดูก่อนว่า ลูกอมหนึ่งลูก เขาจะ ได้กี่เปอร์เซ็นต์เนาะ ก็เดี๋ยวพี่จะซื้อแบบสิบลูกเลยนะครับนี่สี่สิบ amber เลยนะ นี่ซื้อเลย ใช้กับเขานี่แหละน้องตัวเดียวเลย พี่ให้กินลูกแรกเลยปึ๊บ เอาละตอนนี้เขาให้เราสัมผัสเขานะครับแต่ก่อนจะสัมผัสพี่แนะนำให้ save ก่อนนะครับน้องๆแล้วค่อยมาสัมผัสเขาเนาะโอเค save ก่อนโอเคเดี๋ยวมาดูกันฮะเขาให้สัมผัสเราก็สัมผัสเลยปึ๊บเห็นปะรอบนี้ก็ โอ้ขึ้นมา สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับเท่ากับว่าเราจะใช้ทั้งหมดสิบเม็ด พอดีเลยเหรอ โอ้ยสิบเม็ดนะครับเขาจะโตนะ เม็ดที่สองเขาต้องการให้เขาอ่าเราสัมผัสเขานะเหมือนเดิมนะครับนี่ เราจะทำให้ค่าสีชมพูของเขานั้นเต็มหลอดนะฮะก็เหมือนเดิม save แต่โอเค ได้ ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับก็มาดูรอบที่อีกรอบหนึ่งนะฮะ ดูซิดูซิรอบนี้ ปึ๊บ ปั๊บอ่ารอบนี้เขาให้วิ่งตามนะครับก็เหมือนเดิมพี่ก็จะ save ไปเรื่อยๆจนกว่าค่าสีชมพูจะเต็มนะครับเดี๋ยวมาเจอกันหลังจากค่าสีชมพูเต็มก็แล้วกัน และแล้วตอนนี้เขาก็นี่นะครับค่าความสนิทของเขาก็เต็มร้อยแล้วน้องๆ damage นะครับเดิมๆอยู่ที่ เก้าร้อยสิบสาม นะก็เด้งมาเยอะมากเลยนะครับเป็น หนึ่งพันแปดสิบแปด นะเวลาโต ทุกอย่างก็เหมือนเดิมจากแรกนะครับมีแต่ damage เนาะที่เพิ่มมาบอกเลยว่า กระฉูดเลย <laughs> คือแบบเพิ่มมาอย่างเยอะเลยนะครับเอาละหลังจากนี้พี่ก็จะใช้สูตรในการนอนนะครับเพื่อเร่งการเจริญเติบโตของเขานะ ก็เดี๋ยวเราจะให้เขามาอยู่ตรงนี้เลยแล้วกันนะพื้นที่กว้างๆนะครับเพราะว่าหลังจากนี้เราไม่ต้องทำ imprint แหละ ก็หลังจากนี้นะครับก็ปล่อยให้เขาแบบเจริญเติบโตไปเองโดยตามธรรมชาตินะครับโดยการเร่งเวลานั่นเองเวลาในทำ imprint หมดก็ไม่ต้องไปสนใจมันแล้ว โอเคเดี๋ยวพี่จะเริ่มนอนเลยนะครับครั้งแรกเนาะ ภาพ นิดเดียวนะครับพอเรานอนหนึ่งครั้ง มันก็จะทำให้หลอดเหลืองของเขานั้นเพิ่มขึ้นมาอีกนะครับเพราะเขาจะโตขึ้นนั่นเอง อรอบนี้อยู่ที่ แปดเปอร์เซ็นต์ นะเมื่อกี้พี่ลืมดูนะ โอเคเดี๋ยวมาดูรอบต่อไปนะครับว่า จะเพิ่มอีกเท่าไหร่เนาะเมื่อกี้ลืมดูอ่ะ แม่ แปดเปอร์เซ็นต์ โอเคโอเคโอเคไม่ใช่ปัญหาครับเดี๋ยวสักครู่พี่ขอของทิ้งไว้ในตัวเจ้า แองกิโลตัวนี้ก่อน เอาละแล้วเราก็เอานี่มา ฟึบแล้วเราก็กินไปเลยฟึบ เหตุผลที่พี่กินเพราะว่าพี่ต้องการจะนอนซ้ำนั่นเองครับน้องๆโอเค เพราะว่าการที่เราฆ่าตัวตายมันจะทำให้เราสามารถนอนซ้ำได้นั่นเองแต่รอบนี้ถ้าเรานอนพี่คิดว่ามันน่าจะเด้งหลุดนะครับ เพราะว่าเราไปเพิ่งนอนไปเมื่อกี้เนาะก็เดี๋ยวพี่จะเอาเตียงข้างล่างอีกหนึ่งอันเนาะเหมือนพี่จะมีอยู่นะเตียง จะตั้งไว้ใกล้ๆเลยนะครับแล้วก็เราจะดูนะครับว่านอนหนึ่งครั้ง จะทำให้เขานั้นเจริญเติบโตมาได้กี่เปอร์เซ็นต์เนาะ มาดูกันนะครับว่าตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์ตอนนี้อยู่ที่ เก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับมาดูว่านอนหนึ่งครั้งจะได้กี่เปอร์เซ็นต์เนาะ นอนแล้ว ชูแวบ ฮึบ กี่เปอร์เซ็นต์มาดูซิ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับอ่านอนหนึ่งครั้งก็จะ การเจริญเติบโตจะเพิ่มทีละ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะก็เราจะนอนอีกประมาณโอ้โหเกือบเกือบสองร้อยครั้งนะครับเขาถึงจะแบบ เติบโตได้แบบเต็มที่นะก็พี่จะใช้สูตรการฆ่าตัวตายแล้วก็นอนฆ่าตัวตายเลยแล้วก็นอนวนไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าเขาจะโตก็แล้วกันเนาะแต่กดนอนดีนอนอ๋อนอนนอนนอนฝืบเช้า พอดีโตพอดี นี่มีเสียงคำราม นี่ไงน้องๆโตแล้วอุ้ยอุ้ย เป็นไงสีแดงสีเหมือนอัลฟาพี่บอกเลยพี่ตั้งใจทำสีนี้น้องดูดิ ขานี่เหมือนโครงกระดูกอ่ะเออแดงนะครับมีแบบสีขาวนี่เหมือนเป็นแบบ โครงกระดูกเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ขอครับอ่า เดี๋ยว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 โอ้ยติดหางติดหางขอครับที่ขี่เขาก่อนนี่เอาที่ขี่มาเลย ว้าวว้าวว้าวพร้อมจะบวกแล้วน้องเดี๋ยวเราใส่เสื้อผ้ามันเรียบร้อยหน่อย ขอใส่เสื้อผ้าก่อน มาฮ่าฮ่า พร้อมบวกแล้วพร้อมบวกพร้อมบวกเอาละเดี๋ยวพี่จะพาเขาไปออกสำรวจ แต่ก็เดี๋ยวก่อนจะไปจะมาเช็ค damage ให้น้องๆดูก่อนเนาะก็นี่ damage ตั้งต้นเลยนะครับอยู่ที่ หนึ่งพันแปดสิบแปด นะครับหลังจากที่เราทำให้เขาเจริญเติบโตแล้วนี่ สีโคตรสวย โอ้โหแต่เลือดเขายังรีไม่เต็มที่นะครับเลือดอยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพัน เนาะ เฮ้ยไม่ใช่ดิ สองหมื่นเจ็ดพัน เลือดเท่าไหร่ สองหมื่นห้าพัน หูย เลือด สองหมื่นห้าพัน หุย โตแล้ว โอ้โห อ๋อเนื้อหมดโอ้โหเลยเลือดเขาไม่เต็มเลยโอเคครับน้องๆเดี๋ยวรอให้เลือดเต็มเดี๋ยวเราจะพาเขาไป เช็คศักยภาพของเขาดูนะครับว่าเขาจะโหดสมคำล่ำลือไหมแต่ก่อนจะไปพี่จะให้น้องสังเกตขวามือ ที่มุมจอด้านบนเห็นปะ นี่ค่า imprint ครับเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะแล้วก็ damage เพิ่ม สามสิบเปอร์เซ็นต์ หากเราขี่นะครับโหวิ่งโคตรไว นี่เดิมๆไหมเนี่ยวิ่งไวมากน้องไวกว่าแบบ ไวไวกว่าแบบ เฮ้ยไวกว่าตัวพ่อตัวแม่นะครับอันนี้เป็น speed ธรรมชาตินะครับแต่มันเร็วเองนะอุ้ย เดินโคตรเร็วโอ้โห แล้วก็ค่าหลบหลีกนะครับเออต้านทาน damage อีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ โอเคเดี๋ยวพี่ให้เลือดเขาเต็มก่อนเดี๋ยวเราจะไปบวกกันน้องๆเฮ้ยสนุกแน่งานนี้โหด ตอนนี้พี่ก็อยู่ที่แดนหิมะเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็มาฮ่าเดี๋ยวเราจะมาอาละวาดกันให้เต็มที่เลย เฮ้ยแรดนะครับเป็นสิ่งที่พี่อยากได้ ทีเดียวหาย ได้ใช่ปะหนอแรดนี่ไง พี่ได้แล้วคือเน้นนะครับวันนี้มันเน้นหน่อแรดด้วยนะครับเพราะว่า หน่อของมันนั้นสามารถใช้ทำยาได้นั่นเองเจ้าทีเล็กใช่ไหม มาเลยโอ้โหสองร้อยยี่สิบห้ามาดิมากัดหัวกัดหัวอุ้ยกัดทีละหนึ่งพัน เรียบร้อยน้องอืม ล้างบางไดโนเสาร์อุ้ยเราจะล้างบางไดโนเสาร์ที่นี่นะฮะ ไปเลยแมมมอสแมมมอสแมมมอส หูกัดทีละหนึ่งพันน้องอ้าม เต็มปากเต็มคำ ยังยืนเฉยอยู่ใช่ไหมนี่แน่นี่แน่โอ้โหคอสะบัด เรียบร้อยก็ชูดไปเลยโอ้โห แล้ววิ่งอย่างเร็วอะน้องดูดิ ปกตินี่ stamina มันจะลงไวมากนะครับสำหรับเจ้าทีเล็กนะงับทีเดียวตายแต่พอแบบเฮ้ยน้องเดี๋ยวขอเก็บ หนอก่อนแต่พอแบบ เอ่อเราผสมพันธุ์เองอะนอแรด <laughs> นี่นอแรดอีกมันจะลงช้ามากนะครับเพราะว่า stamina มันเยอะนั่นเอง มานี่เนี่ยทะเลาะกันเหรอนี่แน่ทะเลาะกันทะเลาะทะเลาะกันเหรอหมา นู่นอีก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  อืมอยากจะเจอไททันหรือกีก้าซะจริงๆ ตอนนี้อ่ะ บอกเลยว่าฮึกเหิมไปแล้วนี่ครับมันเป็นสัตว์ที่เราผสมพันธุ์เองนะครับทำให้ stamina ของมันนั้นอึดมากปกตินี่ทีเร็กใครแบบลองขี่ก็จะรู้นะครับว่ามันเดินแป๊บเดียวก็หมดแรงแล้วนะฮะเพราะว่า stamina มันค่อนข้างที่จะเนาะเฮ้ยลูกมันมาแล้วมาแล้ว มันมาแล้วอืมข้อดีของลูกสัตว์ก็คืออย่างที่น้องๆเห็นและรู้ครับเวลาเราขี่มันเราจะได้ stack เพิ่มนะครับนั่นก็คือ อ่าพวก damage จะเพิ่มขึ้นถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะแล้วก็ ค่าหลบหลีกนะครับหรือว่าค่าคงทนค่าความทนทานก็จะเพิ่มขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ เช่นกัน อืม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  อุ้ยมันกระทืบก้นเรา ขู่ก่อน โอ้โหแมมมอสมันเป็นสัตว์ใหญ่นะครับขู่ไม่อยู่อืมขู่ไม่อยู่ขู่ไม่อยู่กัดเลยขู่ไม่อยู่กัดเลยไม่ใช่ปัญหา เดี๋ยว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 ตรงนี้ตรงนี้เขามีอะไรกัน ขู่ไหมตกไหม อุ้ยอุ้ยมันตีพี่ก่อนแล้วมันเปิดก่อนเปิดก่อนเหรอ ขู่ล่วงไหม อุ้ยอุ้ยนี่แน่ทีเดียวไอ้ตุนออกมา ไอ้ตุน อือหือคำรามใส่ไอ้ตุนไอ้ตุนไม่ออกอะน้อง ทำไงดีวะ เราต้องลง นี่ไงเวลาลงโอ้โหบายมัน stun ใส่ทีเล็กพี่เออกัดมันลูกโอ้ย stun พี่ว่ะกัดมันตายไปแล้วว้าวตายไปแล้วเฮ้ย ตายไปแล้วโอ้โหมัน stun โดนพี่เฉย ตรงนั้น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 ก็มีอะไรกัน งอมงอม งอมไม่ต้องขู่ไม่ต้องขู่ แกหอนนะฉันไม่กลัวแกหรอกนี่แน่นี่นี่น้องบนไง อย่างโหด อีมันต้องหาไททันหรือกีก้ามา มาประมือแล้วรู้สึกว่า อีแค่นี้มันจะไม่คณามือทีเล็กของเรานะอืมระดับทีเล็กเรานี่มันต้องแบบกีก้าไม่ก็ไททันนะครับมาถึงขั้นนี้แล้ว สีสันนี่แบบอืมอืม กัดทิ้งไส้แตกบอกเลยกัดดอกละพัน โคตรโหดแล้วนี่อะไรแล้วนี่อะไร ฝูงหมาป่ากับ raptor ใช่ไหม นี่แน่ทีเดียวทีเดียวคนทีเดียวเอา raptor มาทำไม นี่แน่อยากตายก็เข้ามา เอาเอาเอาไอ้เจ้านี่จะมากินซากใช่ไหมเอาได้ไซจัดให้ ไม่ต้องกินซากไม่ต้องกินซากหลังหักไปเด้ บอกแล้วไม่ต้องกินซากมาใครอยากตายเข้ามาเลย อยากตายโอ้ยเลือดแปดเลือดกับหมื่นนะตัวเนี้ยสเตโกนะครับมามาดิ แกจะได้ตีฉันไหมไอ้เจ้าสเตโกอีกทีเดียวโอ้มันสวนมาแล้วหนึ่งทีเรียบร้อยตาย โอ้ย พี่ชอบมันมากเลยวะ อืมร่วงเลี่ยมเลยดูตกหมดเลยสามตัว อืมตกแล้วยำตกแล้วยำนี่แน่นี่แน่ คำรามให้ตกแล้วก็กัดไปเลย โอ้โหเอาเรื่องว่ะแล้วเสือล่ะแพ้เสียงเราไหม โอ้ยมึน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 ขยับไม่ได้มึนเหรอมึนมึนมึน อันแหมถ้ามีอันฟ้าเกิดนี่จะดีมากเลย เฮ้ยทำไมเราคำรามไม่ออกวะ <laughs> เออมึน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  มึนหนอมึนเหรอ บอกเลยอย่ามึนอย่ามึนนี่มึนก็ตายไปซะ <laughs> โคตรโหด แรดล่ะแรดมึนไหมลองดู แรดไม่มึนว่ะไม่มึนกัดดิไม่มึนก็กัดดิกัดดิโอ้ยสี่ร้อยยี่สิบ กัดดิดิดิ ไม่มึนหนอไม่มึนก็กัดไปเซ่มีตัวอะไรอีกแถวนี้ จะ ฆ่าให้หมดเลยวันนี้เราจะมาเป็นนักฆ่านะ ก็บอกแล้วว่าทีเร็กนักฆ่านี่แน่บอกแล้วว่าทีเร็กมันเป็นนักฆ่า โดยเฉพาะเจ้าทีเร็กของพี่นี่บอกเลยมาแล้วจ้าพี่มาแล้ว มาหกพันขอห้าพันงับดอกละพันดอกละพันงับ งับเรียบร้อย อาหาร อืมราชามีแค่ตัวเดียวคนอื่นไม่เกี่ยวอืมราชามีแค่ตัวเดียวครับนี่ ราชามีแค่ตัวเดียว โอ้โหตรงนี้อะไรกันเนี่ยอุ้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 ย อุ้ยอุ้ย ราชามีแค่ตัวเดียวอาหารสัตว์ดูร้ายอีก เออไอตุนไอตุนไอตุน หืมน้องมันยังไม่สะใจอ่ะเดี๋ยวเอาเป็นว่า เดี๋ยวพี่ไปหาพวกกีก้าไม่ก็ทีเล็กเฮ้ย ไททันงับดีกว่า รู้สึกว่าตรงนี้มัน ไม่ไม่พอฮะมันไม่พอสำหรับทีเล็กของพี่นะเดี๋ยวไปเจอกันกับกีก้าหรือไม่ก็ ไททันกันเลยดีกว่าน้องๆเดี๋ยวมาเจอกัน อืมอืมอืม นี่แน่นี่แน่นี่นี่ นี่นี่ มา ไปหากีก้าก่อนโอเคครับเดี๋ยวมาเจอกันครับ เอาละครับตอนนี้พี่ก็พร้อมที่จะปะทะกับเจ้ากีก้าแล้วนะครับตอนนี้ก็ นะขอให้เจ้าทีเล็กของพี่นั้นกินยาก่อน <laughs> นี่ต้องกินยาต้านสถานะก่อนนะครับแล้วก็ไปน้องลุย เอออย่าตกเข่านะ โอ้โห ถ้าตกเข่านี่เลือดหายแน่พี่บอกเลยโอเคเราไปบวกก่อนเลยแกจะไปไหนแล้วเจ้ากีก้า มาดิมาดิ กระตูดกระตูดนี่แน่เปิดก่อนได้เปรียบหมาไม่พูดพร่ำทำเพลงเราไม่ต้องคุยกันเยอะ อืมมาบวกเลยบวกเลยบวกเลยกัดหลังกัดคอกัดคอกัดหัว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 แล้วกัดหัวมาดิอืม เฮ้ยตาเฮ้ยตาเหลืองเฮ้ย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 ช่วงนี้คือช่วงที่มันโจมตีแรงมากนะครับเฮ้ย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 ตาเหลืองเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเหลืองไวไปไหมเฮ้ยเพื่อนเดี๋ยวเย็นไว้ไอ้เสือเย็นเหลืองเลยเหรอเฮ้ยอย่าเหลืองดิตาเอ้ยคือถ้ามันตาเหลืองนี่มันจะโจมตีแรงนะครับอืมแรงมาก เออเอาดิหายเหลืองมาสิหายเหลืองหายเหลืองอะหายเหลือง หายเหลืองเดินชวนเลยกลัวที่ไหนตัวเล็กแล้วไงตัวเล็กแล้วไงอืมตัวเล็กแล้วไงตัวเล็กแล้วไงมาดิบวกให้มันรู้กันไปเลยว่าใครจะเป็นราชา อืม อืมมาดิ ตาไม่เหลืองแล้วแกน่ะตาไม่เหลืองแล้วเฮ้ยมึงเหลืองอีกแล้วอ่ะเหลืองสองรอบเอ้ยเกินไปอย่าเหลืองบ่อยดิวะ อืออืออืมอุ้ยขึ้นเซฟอืมอืมเหลืองบ่อยไปแล้วไอ้เพื่อน เฮ้ยอย่าเหลืองเฮ้ยถ้าเหลืองมันตีแรงมากเลยนะครับ อย่าอย่าเหลืองอย่ามาเหลืองใกล้บวกมันทั้งหนึ่งเหลืองนี่เอามาบวกเลยเหลืองก็บวกมาเรียบร้อย พับไปดิ เป็นไง ขู่โช มาเด้ เฮ้อ เหลืองแล้วไง เหลืองแล้วใครกลัวปะโท อีเหลืองแล้วใครกลัว ฮะ เฮ้ยถามหน่อยว่าเหลืองแล้วใครกลัวเฮ้ยจริงไหมทีเล็กลูกพ่อนี่เหลืองแล้วใครกลัวเฮ้ยใครกลัวล่ะเหลืองอะฮะ ได้ได้กี่เลเวลเนี่ยโอ้โหเลเวลเดียวน้อง เฮ้ยได้หนึ่งเลเวลเองนะครับอือหือ โอเคครับน้องๆก็นะ จบไปแล้วนะครับกับการที่ทีเร็กของเรานะครับสามารถซัดกับเจ้ากีก้าได้นะฮะอุ้ย บอกเลยว่าเอาเรื่องนะครับมาดูเลือดเสียไปแค่ ห้าพันน่ะ โอ้โหนี่ขนาดมันตาเหลืองอะ armor พี่แค่เจ็ดสิบห้าเองอะ ถ้า armor เยอะกว่านี้นี่บอกเลยสงสัยมันจะกัดเราเข้าไม่เยอะ <laughs> เฮ้ยบอกเลยว่า โอ้โหคำรามสู้เลยพี่บอกเลย บวกเลยอะตาเหลืองก็บวกอะเออคือแบบมันโหดว่ะน้องก็เป็นว่านะทีเล็กของเราก็เป็นราชาจริงๆแล้วนะครับนี่อ่ะ ปราบกีก้าได้ก็ไม่ธรรมดานะฮะทั้งที่แบบยังอัพไม่สุดเลยก็เอาเป็นว่านะครับน้องๆ อี พี นี้ก็นะเห็นแล้วนะครับว่าใครคือราชาเฮ้ย อือเออก็เอาเป็นว่าเฮ้ย อี พี นี้ก็ต้องขอลากันไปก่อนนะครับน้องๆแล้วมาเจอกันใหม่ part หน้านะครับบอกเลยทีเล็กนี่มัน สุดๆอือหือ อือหืออื้อหือคือมันดีกว่าเมื่อก่อนเยอะ เวลาผสมเองเนี่ยเอ้ยไม่คิดว่ามันจะโหดขนาดนี้นะครับน้อง <laughs> ก็เป็นว่า อี พี นี้ก็ต้องขอลากันไปก่อนนะครับน้องๆ ถ้าใครเป็นแฟนแฟนแท้ของทีเล็กก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้พี่ด้วยนะฮะ <laughs> ก็ขอบคุณนะครับที่รับชมมันถึงตอนนี้ ก็นะไม่มีอะไรแล้วบ๊ายบาย สวัสดีครับ เฮ้ยมันโหดถูกใจพี่จริงๆเลย แล้วมาเจอกันใหม่ part หน้านะครับ บ๊ายบาย